ครับกลับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่องมหาแอม channel นะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ เข้ามาดูนะครับ เห็นผ่านหูผ่านตาฝากช่อง มหาแอม channel นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ มาดูกันนะครับ ตอนนี้มาดูฝรั่งนะครับ อัปเดตฝรั่งที่เราปลูกนะครับ ดังคลิปที่ผ่านๆมานะครับ ที่เคยลงไว้นะครับ ใครอยากรู้ก็ไปตามดูคลิปหลังๆนะครับได้นะครับ ว่า ดูนะครับ ดกมาก ลูกใหญ่มากนะครับ แต่ยังไม่โตเต็มที่นะครับ ลูกตอนนี้ยังไม่โตเต็มที่นะครับ ยังไม่โตเต็มที่นะครับ ลองชิมดูแล้วนะครับ คือกรอบนะครับ แต่ลูกยังไม่โตยังลูกมันยังเป็นเหลี่ยมอยู่นะครับ เป็นเหลี่ยมมีคมอยู่ครับ ยัง พวกเหลี่ยมพวกคมยังไม่ล้มนะครับ ฝาดๆนิดนึงนะครับ ยังไม่โตเต็มที่นะครับ คิดว่าโตเต็มที่แล้วก็เลยลองชิมดูนะ โอ้โหยังไม่โตนะครับเนี่ย แต่ว่าดกมากครับ ดกมากเลย ฝรั่งกิมจูครับ โตเร็วนะครับ โตเร็วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ น่าจะประมาณ8เดือน7เดือน8เดือนครับ ประมาณนี้นะครับ นะ 7-8 เดือนนะครับ เนี่ย ดูนะครับ นี่ ลูกโตมากเลย ลูกใหญ่มากนะครับ ใครอยากปลูกก็ลองปลูกได้นะครับ อันนี้ซื้อกิ่งพันธุ์มานะครับ ซื้อกิ่งพันธุ์มาลองปลูกดูนะครับ ก็โอเคเห็นผลแล้ว ใช้ได้นะครับ ซื้อกิ่งพันธุ์มานะครับ นี่เป็นดอก นี่ดอกนะครับ ดอก นี่ดอก เดี๋ยวก็จะออกลูกแล้วนี่ครับ เนี่ย แต่ที่จริงดกกว่านี้นะครับ ดกกว่านี้นะครับ บังเอิญว่า ปิดทิ้งหมดแล้วครับ ดกเกินไปนะครับ ปิดทิ้งหมด เอาทิ้งหมดเลยนะครับ ห่อถุงไว้เนี่ย โอ้ ใหญ่นะครับ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากเลยนะครับ ดูนะครับ ลูกใหญ่มากนะครับ ถุงนี้ห่อกันแมลงครับ กันพวกแมลงกันอะไรนี่นะ ที่จะไปกัดนะครับ ดูลูกใหญ่มาก ใหญ่มากๆครับ มือใหม่หัดปลูกครับเพิ่งเคยปลูกนะครับครั้งแรกนะครับ ซื้อมา25 ต้นนะครับ มี25 ต้น นะตายไป4ต้นนะครับ อากาศร้อนนะครับปลูกในช่วงตอนนั้นคืออากาศร้อนมากนะครับปลูกในช่วงฤดูร้อนนะครับ อากาศร้อนมากนะครับ ก็เหลือ21ต้นนะครับ แต่ก็โอเคนะ เห็นผลผลิตแล้วครับ เนี่ยลูกนี้ยังไม่ห่อนะครับนี่ ตอนนี้ก็สั่งถุงมาแล้ว นี่ลูกคราวนี้จะห่อแล้วนี่ ห่อได้แล้วนะครับคราวนี้ ห่อได้แล้ว โอเคมากเลยครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันนะครับ ไปดูอีกต้นอื่นอีก ต้นนึง ต้นไม่ได้ใหญ่นะครับ นะ ก็เพิ่งปลูกนะครับประมาณ7 เดือน8 เดือนนะครับ วันนี้ก็ออกดอกแล้ว ออกดอกแล้วลูกเล็กๆ ดู นี่ เหมือนกันนะครับลูกใหญ่เหมือนกัน สำหรับคนที่เคยปลูกก็คงจะรู้นะครับ แต่อันนี้คือปลูกแบบ ออร์แกนิกนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ไม่มีปุ๋ยนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเอาใบไม้นะครับ มีแต่ใบไม้นะครับกบ โคนต้นนะครับ ใบไม้อย่างเดียวเนี่ยลูกนี้ยังไม่ห่อเลย นี่ เดี๋ยวก็ห่อครับสั่งถุงมาแล้ว เริ่มใหญ่แล้วนะครับ21 ต้นก็ประมาณนี้แหละครับ ที่จริงลูกนะเต็มต้นนะครับแต่ ปิดทิ้งหมดนะครับ เด็ดออกหมดเลย เหลือไว้นิดเดียวนะครับ กลัวว่าต้นมันจะเลี้ยงไม่พอนะครับ ก็เลยเด็ดทิ้งนะครับ เด็ดทิ้งนะตัวนี้ก็ จ่อดอกแล้วนะครับที่จริง ถ้าจะทำให้มันออกผลผลิตมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ดูนะครับ เนี่ย ลูกใหญ่นะครับ กรอบหวาน ไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่มีปุ๋ยเลยนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยปลูกแบบ เอาใบไม้อย่างเดียวกบโคนนะครับนี่ไก่เขี่ยเลยนี่ ใบไม้นี่ไก่เขี่ยเอาแล้วนี่ ใบไม้ใบหญ้านะครับ กบโคนอย่างเดียวเลยครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย ตอนนี้ ลูกนี้ไม่สวยนะ ยังไม่ห่อนะครับ อันนี้ เพิ่งห่อนะครับ ถุงหมดนะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับคนที่เคยปลูกนะครับฝรั่งกิมจู นะอาจจะมีวิธีการ นะที่ดูแลต้นฝรั่งยังไงก็ รู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอบอกด้วยนะครับ ที่มีประสบการณ์นะครับที่เป็นเจ้าของสวน ที่เคยปลูกนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ อันนี้มือใหม่หัดปลูกนะครับ อยากลองปลูกแบบไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับดูว่ามันจะออกผลไหม แต่มันก็โตนะ เนี่ยต้นก็โตอยู่นะครับ ต้นโตอยู่นะ ปล่อยเลยครับ ต้นโตอยู่ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับ นี่ มาฝั่งนี้แล้วนะครับตอนนี้ นี่ยังไม่ห่อเลยครับนี่ เดี๋ยวถุงมาห่อเลย นะครับตอนนี้ก็ฝนเริ่มตกแล้วครับช่วงนี้ ฝนเริ่มตกแล้ว นี่ ดูนะครับลูกใหญ่มากครับ นี่เดี๋ยวก็ห่อแล้วนี่ เดี๋ยวจะห่อแล้ว นี่ ติดโคนต้นเลยครับ ติดดินเลยนะครับลูก โอ้โหนอนอยู่ นอนเลยครับ ดูข้างใน ดูข้างใน ลูกนั้นนู่น นอนเลย ที่จริงโอ้โห ออกลูกมาใหม่ๆนี่ตกใจเลยครับ ตกใจ ดกมาก กลัวว่าต้นจะเลี้ยงไม่ไหว ปิดทิ้งเลยเด็ดทิ้งให้หมดเลย ไว้แค่นี้ นะครับ ไว้แค่นี้ ฝรั่งกิมจูนะครับมานี่มาอัปเดต ดูนะครับฝรั่งกิมจู โอเคเลย ดูหญ้านะครับดูหญ้า <laughs> แบบธรรมชาติจริงๆนะครับ ปุ๋ยไม่ใส่ อยากปลูกแบบออร์แกนิกอ่ะ ปลอดสารพิษนะครับ ปลูกแบบปลอดสารพิษ ดูหญ้านี่ ปล่อยธรรมชาติเลยฮะ ดูนะครับที่เป็นถุง ติดดินเลยนะครับ ห่อ ติดดินเลย โอ้โหดกแค่ไหน โคตรดกเลยบอกไว้เลย เนี่ยต้นเดียวเนี่ยดูมุมสูงๆยังห่อไม่หมดนะครับ คือถุงหมดก่อน ถุง100ถุงหมดนะครับ ถุง100ถุงหมด สั่งมา100ถุงหมดเกลี้ยงครับไม่พอ นึกว่าจะพอนะครับ ไม่พอ โคตรดกนะครับยังไม่ห่อก็มีนะครับ นี่ยังไม่ห่อ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ท่านไหนมีประสบการณ์ นะครับในด้านการปลูกต้นฝรั่งกิมจู ในการดูแลนะครับ ที่เป็นแบบ เป็นออร์แกนิกอะ ไม่ใส่ปุ๋ยเลย หรือว่าที่ใส่ปุ๋ย มีดูแลยังไง ก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับโอ้โหไม่เห็นเลย ดูนะครับดู นู่น ติดดินเลยครับดูนะ นู่น ติดดินเลย แบบติดดินเลยเดี๋ยวห่อ มานี่ห่อเลยครับนี่ ต้นไม่ใหญ่นะครับ ก็ ขอฝากช่องด้วยนะครับฝากกดติดตาม กด Subscribe นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ฝากทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมรับดูนะครับ ขอฝากช่องด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วย อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ โอ้โหกำไม่หุ้ม กำไม่หุ้มครับ ยังไม่ห่อเลย เพียบยังไม่ห่อ นี่ กำลังขึ้นมา กำลังออก นะครับกำลังออก กำลังออกนะครับ ดูนะครับ นี่ เอาหน้า เอาออกให้ได้ในหน่วยนี่ นี่หน่วยเนี่ย มันฝนตกแหงนะฮะ ใหญ่เกิน
หน่วยผูกก็เน่าเด้อ
มันใหญ่เกินโพดละฮะ
นี่หรอ
เอาหน่วยเดียวนั่นแหละ
เน่าฮะ
หน่วยเดียวนั่นแหละออกนั่นให้เลย โอ้ ดู อยู่ด้วยกันเลยครับ ต้นพริกนะครับ ต้นพริก โอ้โหติดดินเลยนอนเลยนอนแบบนี้เลย โอ้โห ดู โคตรใหญ่ ดูนะ แบบโคตรใหญ่เลย ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ นี่ นี่ เดี๋ยวรอห่อ ไอ้ตัวนี้รอห่อเนี่ยสองลูกในรอห่อ นี่ลูกที่ห่อแล้วนะนอนแบบ ติดดินไปเลย ไก่ มีแต่ ใบไม้นะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับฝากกดติดตามนะครับโอเค ฝากไว้แค่นี้นะครับเนี่ยถ่ายยังไม่หมดแล้วครับ เยอะ เยอะมาก21ต้นนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ นี่ต้นนี้ยังไม่ห่อเลย เนี่ย ต้นนี้ยังไม่ห่อสักลูกเลยนะครับ ยังไม่ห่อเลยนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ฝากช่อง มหาแอม channel นะครับ นะช่อง มหาแอม channel นะครับ เนี่ยลูกนี้ก็ต้องห่อ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม รับดูคลิปนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตใหม่วันหน้านะครับ ขอบคุณครับ